สองด้านเนี่ยเป็นใสแบบ ใสแท้ๆเลยนะ ประตูใช้งานได้ปกติอย่างที่ผมบอกนะ หัวเกียร์เนี่ยสภาพดีนะ ถึงแม้จะไม่ใช่หัวเกียร์เดิมๆของเขาเนี่ย แต่ลายไม้อะไรเนี่ยไม่มีแตกหักเลย ผมมองว่าเขาแทบจะไม่ได้ให้คนนั่งหลังเลยนะ เพราะว่าเบาะเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งความสกปรกนะ ในตอนที่ผมได้ทำความสะอาดเนี่ย ความสกปรกเนี่ยไม่มีเลย คุณจะมีความสุขจริงๆ และเป็นความสุขตลอดไป สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพลัส 1999 ครับผม วันนี้ครับ เราอาจจะต้องพูดเงียบๆหน่อย เพราะว่า เป็นวันเสาร์นะครับ แล้วผมจำเป็นต้องมาถ่ายที่บ้าน นะก็ วันนี้เราเอารถเบนซ์ตากลมมานะฮะปี 1996 นะครับ ลูกค้ามีอายุแล้วเอามาฝากขาย แกขับรถไม่ได้แล้ว แกเกษียณแล้วมีคนขับรถให้นะก็สีเนี่ยจะออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ แล้วก็ล้อแม็กจะไม่ใช่ล้อแม็กเดิม แต่เป็นของ Mercedes-Benz นะครับ แล้วก็จากการที่ผมได้นั่งมากับพี่หนุ่ยแล้วเนี่ย นะครับ แล้วก็กับน้องไมค์เนี่ย นะก็รถเนี่ยยังนิ่มอยู่นะครับ อัตราเร่งอะไรยังดีอยู่ เกียร์ดีเครื่องดีนะครับ ก็คือถ้าคุณจะเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนแบตเตอรี่นี่จบเลย นะครับ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนนะ แล้วก็ของเหลว แค่นั้นนะครับ คุณก็จะสามารถใช้งานได้ปกติแล้วสำหรับคันนี้นะครับ อันนี้ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าใสกิ้ง ไม่มีแตกหัก ไม่มีทะลุนะฮะ แล้วก็ ไม่ต้องขัดอะไรอีกแล้วนะครับสองด้านเลย อันนี้เป็นที่ฉีดน้ำฝนนะครับ ไว้เวลาฉีดล้างไฟหน้านะฮะ แล้วก็ไฟสปอตไลท์ก็ใสกิ้งเหมือนกันนะครับ ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านในนะครับ ซี่เนี่ย ยังอยู่ครบหมดเลยครับ ไม่มีแตกหักเลย กระจังหน้านะครับ โครเมียมเนี่ยอยู่ครบ แล้วก็พลาสติกดำๆเนี่ยไม่มีแตกหักเลย อยู่ครบทุกซี่เหมือนฟันเลยครับผม นะฮะ แล้วก็ โลโก้เบนซ์เนี่ยยังเป็นสง่าอยู่เลยนะฮะ ไม่มีแบบว่าจับไปแล้วเอียงตกลงไปไม่มีนะครับสองด้านเนี่ยเป็นใสแบบ ใสแท้ๆเลยนะใสธรรมชาติใสป้ายแดงเลย ไม่มีแตกหักไม่มีทะลุไม่มีแมลงตายด้านใน แล้วก็อย่างที่ผมชอบพูดเนี่ยโครเมียมเหล็กตรงเนี้ยยังอยู่ครบทั้งสองด้านเลย ยังอยู่ทั้งสองด้านเลยครับ ที่ฉีดน้ำฝนนะครับ อันนี้เป็นที่ฉีดน้ำฝนออกมาล้างไฟหน้า แต่ว่าใช้การไม่ได้แล้วนะครับ ทรงโป่งเนี่ยเป๊ะมากนะครับ Elegant ยังอยู่นะครับ กาบเนี่ย ตรงประตูเนี่ยกับเหล็กด้านในเนี่ยโครเมียมเนี่ยเป๊ะเลยไม่มีแตกหักแล้วเอากาวมาเหยาะซ่อมเลยนะครับ โอเค อันนี้เนี่ยไม่ใช่ของเดิมของเขานะครับ เป็นของใหม่นะครับ ประตูนี้แน่นมากนะครับ แล้วก็จะมีกระจกมองข้างเนี่ย ไม่เคยถูกเบียดมาแต่ว่าจะมีสีซีดแถวๆนี้นะครับ ลามไปถึงตรงนี้นะฮะช่องไฟนี้เป๊ะหมดเลย แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ ที่เป็นเซ็นเซอร์ที่กดกระจกเนี่ย ฝาครอบเซ็นเซอร์เนี่ยไม่มีแล้วครับ คันนี้เนี่ยฟิล์มเนี่ยจะติดแค่ด้านหลังนะฮะ ด้านหน้านี้ไม่มีนะครับ ด้านหน้านี้จะปล่อยใสไปเลย ทรงโป่ง detail รถ เป๊ะหมดเลยครับ ฝาถังน้ำมันเครื่องนะฮะโครเมียมตรงนี้นะครับ อยู่ครบทุกชิ้นแล้วก็ยังเงาหมดอันนี้ไฟท้ายไม่มีแตกหักไม่มีทะลุเลยไฟท้ายอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันแดงก่ำไม่มีทะลุ แล้วก็โลโก้เบนซ์นะครับยังอยู่ครบ ตรงนี้ไม่มีลอกนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดตูดให้ดู ไล่มาที่พลาสติกด้านล่าง ไม่มีแตกหักเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นพวกยางอะไหล่นะครับแล้วก็ ที่ยึดยางอะไหล่นะครับ รอยอาร์คยังอยู่ครบหมดนะครับอันนี้เนี่ยเป็นที่วางเวลารถ เสียหรืออะไรเนี่ยวางป้ายไฟฉุกเฉินไว้นะครับเผื่อมีเหตุการณ์อะไรทำให้อาจจะตอนกลางคืนอย่างเงี้ยเผื่อรถคุณจอดอยู่ข้างทางเนี่ยเพื่อ save คนอื่นที่ขับตามมานะครับที่ขับตามมาแบบคุณจอดอยู่เนี่ยเขาอาจจะไม่เห็นรถคุณแต่ถ้า ตั้งป้ายเนี่ยไว้เขาจะเห็นว่าเฮ้ยมีเกิดเหตุการณ์อะไรที่เขาต้องเบี่ยงเลนหลบไปนะฮะ โอเคแล้วไฟทับทิมตรงเนี้ย ยังอยู่ครบหมดนะครับยางด้านในยังไม่มีสึกหรอไม่มีแตกหัก มือเปิดอะไรเนี่ยถ้าคุณจะสังเกตที่ผมเปิดเมื่อกี้ใช้งานได้ปกติไม่มีแตกหักเลยนะด้านนี้เก็บสีมา พวกนี้เก็บสีมานะครับ แต่ก็ไม่มีแตกหักเลยนะครับแล้วก็โครเมียมยังเงาวิ้งเลยประตูใช้งานได้ปกติอย่างที่ผมบอกนะฮะกระจกด้านนี้จะ สีซีดสีถลอกนะครับเยอะหน่อย นะครับแต่ไม่มีเบียดจนแตกหักนะครับไฟอันนี้เป็นของใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน หนังตรงนี้สีโทนเดิมนะครับจะมีขาดแค่มุมตำหนิตรงนี้นะครับ แล้วก็ลายไม้เนี่ยลายไม้อันนี้ลายไม้ชิ้นนี้สวยมาก เงาวิ้งสะอาดเลย พลาสติกตรงนี้ก็เหมือนกันไม่มีแตกหักนะครับ มือเปิดโครเมียมไม่มีลอกนะฮะ ตรงนี้ไม่มีแตกหักเลยลายไม้ปุ่ม memory อยู่ครบนะครับไอ้นี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะฮะด้ามตรงนี้นะครับ ไม่มีแตกหักไม่มีแตกลายงาหนังอะไรอย่างนี้ไม่มีขาด แอร์แบ็กเนี่ยอยู่ครบนะครับ หนังไม่มีขาดผ้าลำโพงเนี่ยลำโพงไม่มีแตกผ้าอะไรเนี่ย เป๊ะเลยเป๊ะเลยนะช่องในนี้ไม่มีแห้งกรังเลยนะครับ ไม่มีแตกหักเลยนะฮะ ชิ้นนี้ไม่มีแตกหัก อยู่ครบนะ โอเคมาตรงนี้ตรงนี้ เป๊ะเลยครับเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้านะครับสภาพเบาะนี่ปีกไม่ล้ม โทนสีเบาะเนี่ยเป็นโทนสีเดิมๆเลยนะ นั่งเนี่ยกระชับกระชับเลยนะพวงมาลัยเนี่ยจะมีตรงนี้ที่เป็นตำหนิที่ขาดนะฮะตรงนี้เนี่ยจะสีลอกๆสีถลอกหน่อยแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยสวยเลยนะครับ แอร์แบ็กอะไรโลโก้อยู่ครบเป๊ะหมด ปุ่มอะไรต่างๆใช้ได้หมดตัวอักษรไม่มีลอกเลยนะจะมีแตกลายงาตรงนี้ แล้วก็จะมีแตกตรงนี้นะครับ ช่องแอร์เนี่ยจะมีแตกตรงนี้ แล้วก็แตกตรงนี้ แต่ว่าอันนี้ยังใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ ต่อไปก็อันเนี้ยที่จริงอ่ะมันจะเป็นลำโพงนะครับ แต่ว่า มันทะลุนะแล้วไม่ได้เปลี่ยนกัน ก็เลยต้อง ก็คือลูกค้าก็เลยใช้ผ้าคลุมไว้อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ผ้าดิใช้หนัง แล้วแต่ว่าซี่ๆด้านล่างเนี่ยไม่มีแตกนะฮะ แล้วก็คอนโซลหน้าเนี่ยสภาพกลางๆนะ ตรงเนี้ยโซนตรงเนี้ยที่ผมเอามือลูบเนี่ย สภาพดีนะครับ หนังยังแน่นอยู่ มีแอร์แบ็กช่องแอร์ตรงกลางเนี่ยสวยสภาพดีใหม่เอี่ยมกริบเลย ไม่มีแตกหัก ไม่มีใบพัดอะไรหายไปเลยนะครับ แล้วก็ลายไม้ตรงนี้ก็สภาพดีเลยนะครับ สภาพสะอาดด้วย ปุ่มอะไรเนี่ยสะอาดสะอาดสะอาดหมดเลย ลายไม้ตรงนี้ก็เหมือนกัน ไม่มีแตกหักสะอาด อันนี้เนี่ยเป็นสภาพเดิมๆเลยเป็นแอร์ออโต้ด้วย ตัวอักษรด้านตรงนี้อยู่ครบอยู่ครบอยู่ครบตรงนี้ ปุ่มแอร์เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับ กดกันเยอะเกินนะฮะจน เขาเรียกว่าจางถลอกกันไปนะฮะแต่ปุ่มไม่แตกหัก วิทยุเปลี่ยนมาใหม่นะครับ อันนี้เนี่ยสภาพดีสภาพดีเลยนะครับ อันนี้ ตัวปรับพวกเครื่องเสียงนะ ใครที่เล่นเป็นก็ลองดูนะครับ แล้วก็อันนี้ที่จุดบุหรี่เนี่ยไม่มีแล้วนะครับ ที่จุดบุหรี่ไม่มีเขาจะมีไอ้เนี่ย มาแทนนะฮะซึ่งเชื่อมกับกระจกด้านบนเฮ้ยเชื่อมกับกล้องตรงนี้นะครับ โอเคนะ แล้วก็อันนี้ที่เขี่ยบุหรี่ หัวเกียร์เนี่ยสภาพดีนะ ถึงแม้จะไม่ใช่หัวเกียร์เดิมๆของเขาเนี่ย แต่ลายไม้อะไรเนี่ยไม่มีแตกหักเลย กระจกก็เหมือนกัน กระจกก็สภาพดีไม่มีแตกหัก ต้องทำความสะอาดนิดหน่อยตรงกระจกนะฮะ หัวเกียร์เนี่ยเป็นหัวเกียร์ที่ใช้ได้สวยมาก หนังด้านล่างยังอยู่ครบ โซนตรงนี้เหมือนกันไม่มีแตกหักเลยนะครับ อันนี้พวกกระจกไฟฟ้าทั้งหน้าหลัง แล้วก็โซนเกียร์สภาพดีตัวอักษรอยู่ครบเป๊ะ ที่คั่นระหว่างเกียร์กับด้านล่างเนี่ยยังอยู่ครบอยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ย สะอาดมากนะกระจกอะไรเนี่ยไม่มีแตกหักไฟติดแต่ว่า มันคือมันไม่อยู่อ่ะเข้าใจปะ มันต้องอย่างนี้ไฟถึงจะติดนะครับ แต่ว่าพวกนี้ไม่มีแตกหักเลยนะฮะอันนี้ก็ไม่มีแตกหักนะครับ ด้านนี้เนี่ย ด้านนี้เปิดจนไฟติดได้นะฮะรอบๆไม่มีแตกหักกระจกไม่มีแตกหักกรอบอะไรเงี้ยอยู่ครบเป๊ะเลย ไฟติด ไฟหลังก็ติด อันนี้ก็สภาพดีนะครับ เรามาดูกระจกกันกระจกตรงนี้แตกหักไปเลยนะครับ กระจกตรงนี้แตกหักไปจะเหลือแค่ตรงนี้นะ แล้วก็อันนี้ช่องใส่ของนะฮะ อันนี้ที่วางแขนนะครับที่วางแขน เปิดมาเนี่ยเป็นลิ้นชักนะครับ แล้วก็ คุณสามารถจะใส่ผลไม้น้ำอัดลมได้นะครับ เพราะเขาเหมือนตู้เย็นขนาดย่อมนะเนี่ยมาตรงเนี้ย มันจะมีแอร์ยิงเข้ามา ซึ่งอันนี้มันก็เป็นกิมมิคเล็กๆ เท่ๆของเบนซ์สมัยก่อนที่ให้ความหรูหรา แต่ผมก็ถือว่าในสมัยนั้นอะถือว่า เป็นของอย่างหนึ่งที่ คือถ้ารถทั่วไปไม่มีอะแค่สมัยก่อนรถมีแอร์ก็สุดยอดแล้ว อันนี้แอร์หลังยังอยู่นะครับ แล้วก็สภาพเนี่ยไม่มีแตกหักสภาพใหม่กริบเลย นะฮะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปด้านหลังกันบ้าง แผงประตูด้านหลังเนี่ยดูจะกริบ กริบกริบมากเลยนะครับ เริ่มจากตรงเนี้ยสะอาดไม่มีขาดไม่มีตำหนิ ลายไม้สวยเป๊ะไม่มีแตกหัก พลาสติกเนี่ยไม่มีแตกหักไม่มีแห้งเลยสีเนี่ยโทนสวยเลย ตรงนี้เนี่ยโครเมียมเนี่ยไม่มีลอกเลย หนังอย่างเงี้ยไม่มีขาดเลย ลายไม้เนี่ยไม่มีแตกหัก ตรงนี้ไม่มีแตกหักนะ สภาพดีทั้งคู่ ปุ่มกระจกไฟฟ้ายังอยู่ครบใช้งานได้ อันนี้สภาพดีสภาพดีไล่มาตรงนี้เนี่ยจะมีถลอกหน่อยนะครับ แต่กล้องจะจับได้ไม่เห็นชัดหรอกแต่มีถลอกตรงนี้ แล้วก็พลาสติกยังอยู่นะ อันนี้ยังอยู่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  อันนี้สภาพดีสภาพดีเลยนะครับ ไม่มีทะลุนะ ผ้าเนี่ยไม่มีฉีกขาด อันนี้เนี่ยที่เขี่ยบุหรี่นะครับ เรามาดูเชิงบันไดตรงนี้ไม่มีแตกหักเลย จะมียางตรงนี้ที่หลุดมาหน่อยนะ เดี๋ยวจะจัดการเก็บให้ อันนี้ไม่มีแตกหัก สภาพตรงนี้ยังสวยอยู่เลยนะครับ สวยอยู่สวย รอบทิศเลยนะ โอเคครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยไม่มีห้อย นะ ไม่มีห้อยเลยนะครับ โอเค ต่อไปก็เดี๋ยวจะมาให้ดูเบาะกัน สำหรับเบาะเนี่ย ด้านหลังเนี่ย ผมรู้สึกว่าลูกค้าตั้งแต่เอาไปเนี่ย ผมมองว่าเขาแทบจะไม่ได้ให้คนนั่งหลังเลยนะ เพราะว่าเบาะเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งความสกปรกนะ ในตอนที่ผมได้ทำความสะอาดเนี่ย ความสกปรกเนี่ยไม่มีเลย นะ แล้วรอยขาดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไปยังไงก็เป็นอย่างนั้นไม่มีขาดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันสภาพดีนะ ไม่มีขาดแล้วก็ยังสะอาดด้วย ตรงนี้ก็สภาพสะอาดสะอาดนะครับ เดี๋ยวเปิดดูกันหน่อยว่าเป็นไงบ้าง ตรงนี้ก็สะอาด ตรงนี้พลาสติกเนี่ยปกติจะ เอาออกมาได้นะฮะ แต่ตอนนี้เขาได้ปิดตายมันไปแล้วนะครับ ไม่สามารถเอาออกได้นะครับ ก็อย่างนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้หัวหมอน ยังขึ้นมาได้ สภาพก็ยังดีอยู่นะฮะ ลำโพงด้านหลังเนี่ย ไม่มีแตกหัก แล้วก็ผ้าสักหลาดเนี่ยยังไม่มีขาดเลย สีเนี่ยออกสีม่วงๆนะฮะ ตรงนี้แม่งไม่มีขาดเลยนะฮะ ลายไม้อยู่ครบไม่มีแตกหัก ตรงนี้เนี่ยไม่มีแตกหักเลย โครเมียมเนี่ยไม่มีลอกไม่มีแตกหัก หนังอะไรไม่มีขาดเลย ลายไม้ไม่มีแตกหัก ไม่มีแตกหัก นะฮะ แล้วก็ ปุ่มกระจกไฟฟ้าไม่มีแตกหักเหมือนกัน อันนี้ไม่มีขาด ไม่มีขาด ลำโพงไม่มีทะลุ สภาพดี สภาพดี แม้กระทั่งรอยที่แบบว่าดึงออกมาเนี่ย แล้วติดกาวเข้าไปใหม่ยังไม่มีนะครับ จะมีซีดซีดซีดตรงนี้หน่อยนึง นะครับ นิดๆหน่อยๆ อันนี้นะครับ ที่เขี่ยบุหรี่นะ ตรงนี้สภาพดีมากนะครับจะมีตำหนิตรงนี้นะ ตำหนิอยู่ตรงนี้นอกนั้นสภาพดีนะครับอันนี้ก็ดี ดี ดีเลยครับรอยอาร์คอะไรจะเป็นแบบเนี้ยอยู่ครบหมดเลยนะครับเบาะเนี่ยสภาพดีนะครับไม่มีขาดโทนสีเดิมๆแล้วก็รอยเหี่ยวย่นอะไรเนี่ยไม่มีเลยนะฮะรอยเหี่ยวย่นไม่มีเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกัน สภาพเบาะเนี่ยไม่มีขาดเลยแล้วก็โทนสีเดิมๆนะครับปีกนี่แน่นมากแน่นมากนะครับ โอเคแล้วก็พลาสติกไม่มีแตกหักแล้วก็ช่องแอร์นะครับด้านนี้สภาพดีนะ แล้วก็เดี๋ยวผมขอให้ดูไอ้นี่หน่อย อันนี้ ลิ้นชักนะครับ แล้วก็มีใส่แก้วได้นะฮะใส่ตรงนี้ตรงนี้นะฮะลำโพงอยู่ครบไม่มีทะลุตรงนี้ไม่มีขาดไม่มีขาดเลยนะลายไม้ไม่มีแตกหักแล้วก็ผ้าอะไรเนี่ยหนังอะไรเนี่ยยังอยู่ครบไม่มีขาด ลายไม้ไม่มีแตกหักไม่มีแตกหัก ใช้งานได้ปกตินะฮะ โอเคครับลำโพงไม่มีทะลุไม่มีขาดช่องไม่มีแห้งกรังนะครับ อันนี้ก็ยังอยู่ครบนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องอ่ะ ก็ เรามาดูรอยอาร์คกันนะอย่างเช่นแผ่นคอมพิวเตอร์ยังอยู่นะสติ๊กเกอร์อะไรต่างๆยังอยู่ นะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยไม่มีแตกหักนะพลาสติกอะไรต่างๆยังไม่ผ่านการลงน้ำยามานะไม่มีแตกหักไม่มีแตกหัก แล้วก็ผมชอบมากที่เห็นเครื่องเนี่ย มีอะไรเหลืองๆแบบนี้มันบ่งบอกถึงความเดิมๆนะครับความสวยงามของเครื่องนะครับถ้าคนที่ชอบอะไรเดิมๆเนี่ยผมว่าคุณก็ลองมาดู เอานะครับแต่ว่าถ้าถามว่าเดิมจ๋าขนาดนั้นไหม ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับก็พลาสติกอะไรอยู่ครบไม่มีแตกหักนะฮะ ประมาณนี้ สำหรับคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 197,000 บาทเท่านั้น 197,000 เนี่ยคุณได้ Mercedes-Benz เนี่ยไปขับใช้ชีวิตประจำวันนะครับแล้วที่สำคัญคุณโชคดีมากตรงที่ว่าเดี๋ยวนี้รถคลาสสิกรถเก่าเนี่ย สามารถ ผ่อนได้ผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาท 4,000 ต้นๆ 4,200 นะฮะได้ถึง 48 งวดนะครับอันนี้ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการฟรีบริการหลังการขายที่แม่งไม่มีวันหมดอายุแล้วก็แถม W Smart 1 ปีเต็มครับประมาณนี้นะครับใครสนใจก็โทรมา 0815198985 พี่พันธ์ดีพนรัตน์ 1999 0813142568 K.อมรรัตน์ Line ID @wgy0880d อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเป็นวรรคพนรัตน์นะครับก็ใครที่ชอบ Mercedes-Benz อยู่แล้วเนี่ย ก็ลองมาเอาคันนี้ไปดูนะครับคันนี้พร้อมใช้งานยิ่งคุณบอกว่าคุณต้องใช้งานในชีวิตประจำวันด้วยเนี่ย คันนี้ยิ่งตอบโจทย์คุณเลยแต่ถ้าคุณจะเอาไว้เก็บอย่างเดียวเนี่ยคุณลองมองคันอื่นดีกว่านะครับถ้าคุณต้องการเป๊ะทุกอย่าง แต่คันนี้สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้นะครับสำหรับใครที่มีความกังวลในใจนะไม่จำเป็นต้องบอกกับทางเรานะครับ คุณอาจจะรู้อยู่แล้วว่า ใจเราเนี่ยชอบเบนซ์แต่ว่าแก๊งคุณกลุ่มของคุณเนี่ยอาจจะเล่นรถแนวอื่นอยู่นะครับถ้าคุณเอาไปเนี่ยคุณก็จะโดนเขามองว่าเฮ้ยแม่งแปลกแยกว่ะมึงติดหรูมึง เอารถอะไรมาเอารถเก่ามาคุณก็อย่าไปแคร์นะครับคุณมีชีวิตคุณแค่ชีวิตเดียว แล้วเพื่อนไม่ได้อยู่กับคุณตลอดไป นะครับคุณลองเอาสิ่งที่คุณชอบจริงๆมาขับดูนะครับโดยที่ไม่แคร์คนอื่นผมว่ามันจะมีมากกว่ามันจะมีความสุขมากกว่าแต่ถ้าคุณซื้อรถหรือว่าใช้อะไรในแบบที่คุณชอบจริงๆเนี่ย ทุกอย่างจะหมดเลยคุณจะมีความสุขจริงๆและเป็นความสุขตลอดไป นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใครสนใจมาลองขับได้นะครับที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT มีรถคันไหนเนี่ยเอามาเทิร์นได้ นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ